ให้เป็นไงเขาสักอันหนึ่งว่าโอเคว่าร้องไปร้องไป
ใช่ไหม ส่วนอาร์ตี้ยกเว้นเอาไว้อยู่แล้ว
โอเค
อยากทำอะไรก็ทำปล่อยฟรีไปเลย
รอดูทีมเราก่อน
อ่ะเราดู
รอดูแหวกแหวกแหวก
เอามา เอาไปเลือกให้เขา
เชิญเลือกมาเลยครับแผ่นป้ายไหนดีครับ
11ป่ะ11ป่ะ เบอร์ 4เบอร์ 4ค่ะ
เบอร์ 4
กิ้งไปตัวช่วยผิวสวย
เชิญครับ
อยากบอกคนนี้ว่าปีที่สองรักน้องปีหนึ่งจังเลยช่องงานสามเชยได้โปรดเฉลยว่าถ้าพี่จีบจะจีบได้ไหมอยากบอกคนนี้ว่าต่อไปนี้ถึงใครยิงพี่ก็คงไม่ตายเพราะว่าดวงใจที่ฝากเอาไว้ให้มันอยู่ที่น้องคนเดียว คนดีว่าที่ปีสองรักน้องปีหนึ่งจังเลย ช่องงามจากเชยได้โปรดเฉลยว่าถ้าพี่จีบจะจีบติดไหมจะบอกคนดีว่าต่อไปนี้ถึงใครยิงพี่ก็คงไม่ตายเพราะว่าดวงใจที่ฝากเอาไว้ให้มันอยู่ที่น้องคนเดียวเอาพี่ปีสองและน้องปีหนึ่ง
ได้ไหมได้ไหม ไงครับ ไงอะไร
ทีมฉันน่ะฝากมาบอกคนร้องเมื่อกี้น้องตากอะว่าไมโครโฟนน่ะมันเลื่อนขึ้นไปได้ไม่ต้องงอเข่า
เขาเป็นล็อกเขาเป็นล็อก
อ๋อเป็นล็อก
ใช่
อ๋อต้องย่อยืดเต้นย่อย่ำเหมือนย่ำองุ่นเนาะ
เป็นลีลา
อ๋อต้องย่ำอุ้ยตายละเดี๋ยวฉันขอประชุมทีมวางแผน
โอเควางแผนไปวางแผนเราวางแผน
เพราะของฉันเริ่มซวบแล้วเดี๋ยวฉัน
วางแผน
แผนอะไรพี่
ไม่มีแผนเหรอ
นี่
เราโอเคแล้วเราโอเคแล้ว
โอเคยัง
เขาบอกเราโอเคแล้วไม่มีแผนอะไรทั้งนั้น
แต่เมื่อกี้ฉันหันไปไม่มีใครพูดกับฉันเลย
ขออีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหม
อีกทีเหรอ
อีกทีขอดูหน่อยขอดูเมื่อกี้ไม่ได้ดูอ่ะ
ดูไหมล่ะ
ดูเอาไป
เอาแบบเมื่อกี้ใช่ไหม
วางแผนวางแผน
เดี๋ยวเธอดูนะ
ไปวางแผน
เอาวางแผนวางแผน
วางแผน
ดูสิก้มหน้าอย่างนี้
แผนเงียบ
วางแผนแล้วก็ก้ม
ไม่เปิดเผย เราจะไม่เปิดเผยให้คนอื่นรู้
ลูกฉันเรียบร้อยเว้ยไม่แสดงออกแต่เดี๋ยวดูเพลงนี้
เพลงตัดสินนะครับใครพุ่งเข้ามาร้องได้ก็พุ่งเข้ามาร้องเลยไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามนะครับ
พวกเราพุ่งเลยนะพุ่งเลยนะเพราะเพลงตัดสินแล้วนะ
พุ่งเลยนะครับ
ไปก่อนโทนี่โอเคเปล่าบัวสายป่านอาร์ตี้ได้ไม่ได้แต่พุ่งก่อน
พุ่งก่อนนะพุ่งไปนะ โอเคป้ายไหนดีป้ายไหนดีขอเลือกป้ายก่อน
เราเลือก
ขอเลือกป้ายก่อนขอเลือกป้ายก่อนครับน้องๆครับ ป้ายไหนดีครับ เบอร์ไหนดีพี่เอาเรื่องอะไรนะ เอาเป็น เบอร์2แล้วกันเบอร์1เหรอเบอร์1นะครับเบอร์1 Being Relax ตัวช่วยผ่อนคลายสมองครับ
หายใจเข้าก็ หายใจออกก็ เป็นอะไรมากไหม ลอยแบบนี้ หายใจเข้าก็เฮ้อเธอ หายใจออกก็เฮ้อเธอ โอเคนะก็มันเหนื่อยดี ไม่เป็นไรหรอกนะก็ทักเธอนี่
จบแล้ว โอเค
โอ้ยไหนจัดอยู่ไหน
อยู่นี่ครับ
นี่โทนี่เขาจับไมค์แล้วนะเธอ
โอ้ยอ้าวเพลงนั้นจบหรือว่าเมื่อกี้โทนี่ได้ร้องครับ
ร้อง
ร้องแล้วด้วยร้องแล้ว
โอ้โทนี่ร้องดังเลย
กล้องต้องจับภาพเลยล่ะ
ใช่ เธอเหมือนร้องเพลงอยู่วันเกิดคุณลุงอ่ะ
ยังไง
โทนี่แบบเสียงโทนี่เปล่าๆเลยแบบที่ไม่ต้องมีดนตรีเลยอ่ะหายใจ
โทนี่ร้อง เอาเลยครับ
จำ
เข้าก็
เนื้อเพลงไม่
นี่ไงพี่
หายใจเข้า
ได้อะ
กำลังจะบอกหายใจเข้าก็เฮ้อเธอ
ก็เฮ้อเธอ
หายใจเข้าก็
คุณแม่ แม่คะช่วยเอาลูกสาวกลับไปหน่อย โอ๊ยเมื่อกี้หายใจเข้าแล้วยังไม่หายใจออกเลยหายใจออกก็เฮ้อเธออีก
ลูกสาวกรี๊ดสุดพลัง หายใจออกหายใจออกอีกที
หายใจออกก็หาเธอ
เห็นแล้วล่ะ
แต่ก็โอเคนะไหม
อันนี้
ร้องพร้อมกันร้องพร้อมกันแต่ก็โอเคนะ
พร้อมกันนี่มีไหม
เอาละค่ะเอา
เฮ้ยตลกแล้ว
อย่าตลกสิเดี๋ยวหน้าน้องมันเฟิร์ม
อ๋อ โอเคฮะ
แต่หายใจเข้าเพื่อเธอร้องความหนึ่งสองสาม
หายใจเข้าก็หาเธอ
เฮ้อเธอหายใจออกก็เฮ้อเธอ
แต่ก็โอเคนะ
แต่ก็โอเคนะมันเหนื่อยดี เธอไปเดินมาก็
นี่ให้ร้องเราไม่ร้องคนเนี่ยมาต่อดู
เป็นไงเหมือนโชว์จากอนุบาลกุ๊กไก่ไหม